ธกสช่วยแก้หนี้ครู สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ออกเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ หลังร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู แก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานภาครัฐอีก สิบสาม หน่วยงานนะครับ ปล่อยกู้ ห้าแสน บาท ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และผ่อนนานได้สูงสุด สิบสอง ปี สำหรับจ่ายหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครู บัตรเครดิต และก็เป็นการเสริมสภาพคล่อง ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถบริหารจัดการสภาวะทางการเงินได้โดยที่ไม่เป็นภาระหนักจนเกินไปครับ ซึ่งเงื่อนไขนั้นมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการแก้หนี้ครู สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อแรกคือต้องรับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปี ข้อ สอง มีวัตถุประสงค์ในการชำระหนี้ที่มีอยู่กับสถาบันการเงิน หรือสหกรณ์ที่มีอยู่ก่อนวันยื่นไม่น้อยกว่า หก เดือน รวมถึงหนี้บัตรเครดิต หรือว่าบัตรเงินสดและหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกัน ที่มีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ ข้อ สาม วงเงินกู้สูงสุดอย่างที่บอกไปครับ รายละไม่เกิน ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ข้อ สี่ กำหนดระยะเวลาชำระหนี้ภายใน สิบสอง ปี แต่คำนวณแล้วต้องไม่เกินวันเกษียณอายุของผู้กู้นะครับ ข้อ ห้า เมื่อหักเงินเดือนเพื่อชำระหนี้แล้ว ต้องมียอดเงินคงเหลือไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบ ของเงินเดือน สมมติว่าท่านเงินเดือน สองหมื่น หักไปแล้วต้องเหลือไม่น้อยกว่า หกพัน บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อที่เขตพื้นที่การศึกษา เขาจะมีคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูล เมื่อได้รับการพิจารณาอนุมัติแล้วก็จะส่งข้อมูลต่อไปยังธกส และธกสก็จะดำเนินการติดต่อครูหรือว่าบุคลากรทางการศึกษามาทำสัญญาณธกสในพื้นที่ต่อไปครับ